ขอบคุณพี่บังมากครับคุณอดิศักดิ์มาซอครับ ในส่วนของ การสัมภาษณ์นักแข่งโอ้โหรุ่นเมื่อกี้ ใจหายใจคว่ำนะพี่ป๊อปนะ
ใช่ครับ สนุกมากเลยนะฮะ
ครับผมแต่ยัง
ทุกคนกั้นหายใจตามผมเลยใช่ไหม
<laughs>
บอกแล้วครับ การแข่งขันดีๆแบบนี้นะครับ กับงาน TOYO SCHAEFFLER Racing Car Thailand 2021 นะครับ งานดีๆแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นได้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับยาง TOYOTIRE ครับ Schaeffler นะครับ ชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันนะครับ รถยนต์ Isuzu นะครับ 3K แบตเตอรี่ครับ White Automotive Liquid ครับ
ครับ ครับ
PTT Lubricant ครับ BRC Racing Cut ครับ Akana CarbonWizard
ครับ
Nitto Header Turbo นะครับ ECU Shop ครับผ้าเบรก Nexter ครับ Bosch เครื่องมือช่างมืออาชีพนะครับ
และก็มาถึงในรุ่นนี้ครับโตโยครับ F1S F1.5 ครับรุ่นนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทยครับ
นั่นแหละครับเป็นโตโยคัพนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ถามมานะครับ พี่น้องที่ดูกันอยู่ใน live streaming นะครับว่าถามว่าสนามหน้าเนี่ยมีเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ สนามที่3นะครับจะเกิดขึ้นในวันที่ 15 ถึง 17 ตุลาคมนี้นะครับ
ครับ
ก็คือ อีก 2 อาทิตย์
ใน2 อาทิตย์
อีก 2 อาทิตย์นะครับ
เราก็จะพักหายใจหายคอกันสัก2
ครับ
อาทิตย์ครับแล้วก็กลับมาแข่งขันกันต่อครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับใน นักแข่งในรุ่น Isuzu 3.0 นะครับ ติดทานได้เลยนะครับ ติดทานได้เลยนะครับ 3.0 นะครับนำรถไปติดทานสปอนเซอร์ได้เลยนะครับ
ความมันเดี๋ยวมันก็จะต่อเนื่องแต่ตอนนี้เราเรียกว่าเรามาพักหายใจกันสักนิดนึงแต่มาดูในรุ่นนี้ฝีไม้ลายมือนักแข่งแต่ละคนไม่ธรรมดาครับรถทั้งหมด19คันนะครับใน grid start ตอนนี้กำลังทยอยลงสู่ grid start ครับในรุ่นของ F1S และ F1.5 ครับในรุ่นนี้ก็มีทั้งในรุ่นของ 1.5 นี่ก็จะมีทั้งในรุ่นของเกียร์ธรรมดานะครับ MT เกียร์ออโต้ AT นะครับทั้ง2รุ่น2กลุ่มการแข่งขัน นะครับ สภาพสนามตอนนี้ก็ทำการแข่งขันกันในรูปแบบของ wet race นะครับ หรือสภาพสนามเรียกว่าเป็นสนามเปียกนะฮะ เมื่อสักครู่นี้หรือตอนนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับในเรื่องของละอองฝนนี่ เพราะฉะนั้นเกมการแข่งขันแน่นอนครับในเรื่องของการวางแผนการแข่งขันนี่ต้องวางแผนกันให้ดีครับในเรื่องของการ เข้าไลน์นะครับหรือว่าการเร่งแซงหรือการอะไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ทยอยมากันอยู่นะฮะ F1S F1.5
ประกาศนะครับประกาศครับ รถ
เอาละครับตอนนี้ปากทางพิษปิดแล้วครับในรุ่นของ F1S F1.5 ใครที่ออกมาหลังจากนี้ก็จะกลายเป็น pit start และป้าย5 นาทีครับ
นะครับจอดในพิท13นะครับเลื่อนรถด้วยนะครับเขาจะกลับบ้านไม่ได้นะครับ
grid start ลำดับที่1นี่ที่จอดอยู่ใน grid ตรงนี้ครับ
ขอไข่จอจาน
หมายเลข 11 ครับเปปเปอร์ศิลเมธทั้งสุธีระนนทกุลครับจาก PTT Lubricant ครับอิ ชิตันครับ อยู่ใน grid start ลำดับที่1
มาฮะมาสนุกกันต่อนะตรงนี้นะครับสนุกกันต่อ
ครับ
เรายังมีรุ่น OF อีกนะครับต่อจาก 3.0 ก็เป็นโหปิกอัพรุ่นใหญ่ฮะ
โอ้โห 3.0 นี่ก็เรียกไม่ธรรมดานะ
โอ้โหนะก็สนุกครับบอกเลยฮะแต่ตรงนี้สนุกหมดนะครับแล้วรุ่นสุดท้ายครับหมัดหนักครับ
ครับ
ECU นะฮะเอ้ยไม่ใช่หมัด E E E 45อ่ะเบอร์ละ E 45นะครับ
นี่ครับ grid start ลำดับที่1ครับ หมายเลข11ครับคันนี้ศิราเมธทั้งสุธีระนนทกูลครับ
นี่ครับเปปเปอร์นั่นเองนะครับเปปเปอร์สู้ๆครับเปปเปอร์นะครับ PTT นะครับส่งเข้าประกวดนะครับกับอิชิตันนะครับ คุณพ่อก็คอยดูแลตลอดนะครับขอบคุณนะสำหรับเครื่องดื่มนะครับคุณพ่อครับ
มาดูใน grid ที่3กันเลยครับเจ้าปั๊บสควอตครับหรือละพัดกรวงศิริครับในรถหมายเลข87ครับ
ครับ ครับ ปั๊บสู้ๆฮะปั๊บสควอตนะครับมีลูกพี่มายืนนะฮะคุณเกณฑ์กระลา88นะสวัสดีเกณฑ์
นี่ นี่โอ้แต่เมื่อเช้าต้องบอกว่ามีอยู่เลสหนึ่งที่ปั๊บทำการแข่งขันนี่ปั๊บก็เรียกว่าสู้มันเลยทีเดียวนะ
ครับ ปั๊บนี่เขาดุเดือดอยู่แล้วฮะ
ครับ
เขารีบกลับไปฮะเขาเป็นห่วงฮะ
เป็นหงอู่อะ
ห่วงอ่างฮะ
24ครับรถคันนี้ CRZ จาก M&M ครับ
ครับ
ธนันทรเพ็งอ้นครับ
นี่ครับแหมเมื่อกี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับธนาธรเพ็งอ้นครับเป็นเลือดใหม่ของ NMM นะครับแล้วก็มีแอนดูโคนินไปยืนเกะกะครับเมื่อเจอแอนดูกับเจองูให้ตีแอนดูก่อนนะฮะนั่นแหละครับทุกคนนะน้อมรับนั่นแหละฮะ
แอนดูก่อน
โอ้โหคันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ฮะ
CN Roof ครับ
คันนี้ไม่ได้เลยครับเบอร์9เนี่ยฮะ นี่ฮะอธิชัยชนะคตครับโอ้โหคุณนกซีเอ็นลูปครับเจ้าพ่อหลังคาครับนี่ฮะ
คิดถึงหลังคาตรง CN Roof ครับ
ซีเอ็นลูปเลยครับพี่น้องชาวใต้ต้องเชียร์เขาอีกคนหนึ่งนะครับทุ่งสงฮะทุ่งสง
ขยับไปดูอีกหนึ่งคันครับจาก CN Roof เช่นกันครับโตโยต้ายาริสคันนี้85จารุกิจไกรแก้วครับ
โอ้โห โอ้โหเจ้าเข็มครับพี่น้องชาวทุ่งสงต้องเชียร์อะไรมันดูฝนทำไมเราไปดมยาดมทำไมเข็ม
เดี๋ยวนะก็ บอกโอ้ผมเห็นฝนแล้วผมจะเป็นลม
นี่ครับเซียนลูปนะครับทีมโรงงานฮะออเดอร์ฮะเห็นไหมฮะทีมโรงงานฮะโรงงานหลังคาครับ คิดถึงหลังคาครับต้องคิดถึงเซียนลูปนะครับหลังคา modern style ครับ เอาอีกคนครับโอ้โห
และนี่ 22ครับ คันนี้ครับพรชัยยังวิเศษสุขครับ
คันนี้นี่ก็มากับเจ้าปอด้วยกันนะนี่เขาอยู่ด้วยกันนี่คันนี้สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
อันนี้จะเป็นกลุ่มอันนี้กลุ่มแล้วขยับมาที่กลุ่มกลางแล้วครับตอนนี้
ครับผมไม่ใช่ใครครับ
ซิตี้คันนี้แน่นอนครับในเรื่องของรถหมายเลข57ครับคันนี้ณวินยาศรี
<laughs> ดูตรงนี้ครับ สุดยอดครับนวินยาศรีเมื่อกี้มันมากเลยขออีกรอบนะพี่นะ เมื่อกี้มันมากครับมันมากครับสนุกจริงๆครับพี่ นี่ครับกองเชียร์พี่นวินยาศรีครับเชียร์เข้ามาครับพิมพ์เข้ามาเยอะๆครับสนุกครับสนุก
เอาละครับตอนนี้ป้าย1นาทีสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ
ครับผม
มาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้35ครับ
ครับ
กิตตินันโตบัว
นี่สุดหล่อไปสู้ๆสุดหล่อ สุดหล่อครับกิตินันโตบัวครับ แหมตอนนี้มันกล้องไปไม่ถึงนะที่เห็นไกลๆ78นะก็จะเป็นถ้าคุ้นๆนะโอภาสคงทน
ครับผมเดี๋ยวเรามาไล่อันดับกันเลยครับหมายเลข8กรกฎยามโสภา78โอภาคงทน96สัญญาวงพาณิชย์
นะครับหมาย อืม
82บุษกรประหยัดทรัพย์80นนทวัฒน์เขาไทยสงฆ์77อนันทรตั้งเนียนนาชัย43สิทธิชัยสมานบุตรครับ
อืม โอ้โห
นี่ตามรายชื่อที่ลงทำการแข่งขันนะฮะในรุ่นของ F1S และ F1.5 ครับ
ครับ รุ่นนี้ก็โตโยครับครับโตโยให้การสนับสนุนนะครับ
ครับ
เรียกว่า สุดยอดฮะมีบางอู๊ดกรกฎยามโสภานะครับ
อืม
แหมคราวนี้แกไปใช้รถเปลี่ยนสีทุกสีสีเงิน3ประตูพี่น้องชาวเสรีไทยนะครับมะฮะสวัสดีครับมะผมนี่เชียร์บางอู๊ดทีไรนี่มะดูอยู่ตลอดเลยนะครับ
อืม เอาละครับเข้าสู่ในช่วงของ Warm Up Lap ครับ
ครับ Formation Lap นั่นเองครับก็คือตอนนี้คือฝนมันก็ลินๆนะฮะเหมือนพี่พีทบอกเมื่อกี้เหมือนอะไรนะมันมีโคลนๆฉาบๆนะมันจะตกหนักก็ไม่หนัก
ครับ ครับ
ก็เรียกว่าตกให้มันลื่นๆอ่ะ
อืม อืมเขาบอกว่าฝนตอนนี้เนี่ยสภาพฝนแบบนี้เนี่ยน่ากลัวเพราะว่าคาดการณ์ไม่ได้ว่ามันจะแรงกว่านี้หรือมันจะเบาลง
ครับ ก็การขับก็ต้องเปลี่ยนลายไปเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับต้องเปลี่ยนลายนี่หมายเลข8นี่นะกรกฎยามโสภาส่วน96นี่
นะฮะ
เป็นสัญญาวงพาณิชย์นี่ครับจากแว็กซี่ทีมนะครับ สัญญาวงพาณิชย์นะครับ
เห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นมีรถเมอร์92หรือเปล่า
ใช่92ใช่ไหม
ครับ
ของใครครับ
จิรพัฒน์จิรประณีตครับ
โอ้ทำไมต่อตรงนู้นเลยฮะ
อืม นั่นน่ะสิ
อ๋อน่าจะเปลี่ยนรถ
อืม
ใช่
ครับครับ
ทีมพี่หมัด
อ๋อให้เปลี่ยนรถครับคนนี้เปลี่ยนรถครับเปลี่ยน
นั่นไงแกเป็นรถ นี่ครับมีแก๊ปด้วยฮะ145ฮะอนันทรตั้งเนียนชัยครับไปเอาแก๊ปฟู้ดมาครับเฮ้ยต้าแกขับทุกอย่างเลยเหรอวะ
เฮ้ อ
ฮะวัยรุ่นบางเสาธง ฮะนี่ แหมวิ่งเรียกกล้องแน่ๆเลยอนันทร โอ้โหไปขับแก๊ปซะงั้นแล้ว
อืม
นี่ส่วนหมายเลข82นี่บุษกรประหยัดทรัพย์นะครับน้องโมนิกนะครับกับ
น้องโมเน่
AC เดียโก้นะครับอะไรนิวเชฟนะครับ กองเชียร์คุณพ่อคุณแม่มาหมดเลยฮะพี่น้องมาหมดเลยฮะ AC เดียโก้นะครับ เป็นน้องผู้หญิง
อืม
แล้วก็เป็นแกอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะอีกรุ่นหนึ่ง
สมัยก่อนถ้าผมจำไม่ผิดโมเน่รู้สึกจะใช้สตาร์เลต
ครับ
ตัว KP71 แข่งอยู่มั้งช่วงแรกๆแล้วก็ขยับมาเป็นเชฟโซนิกหรือเปล่า
ครับ ขยับเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
นี่ครับ คุมเกมโดย ศิลาเมธ
เปปเปอร์ครับ
ทั้ง เปเปอร์วันนี้ผมพากเปเปอร์ทั้งวันเลยอะ <laughs> เปเปอร์ไม่ลงจากรถเลยอะนะฮะ
อืม
แล้วก็มีเจ้าปั๊บนะฮะเจ้าปั๊บนะครับ นะฮะมาให้รามิทาโทโบนะครับคนนี้นะฮะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวทั้งหมดก็จะต้องผ่านป้าย 2 by 2 ครับเตรียมตัวคุมหัวขบวนครับ
ครับ
ตราบใดที่ยังไฟยังไม่ดับนะครับห้ามแตกแถว
ครับ นั่นแหละ รอฮะตอนนี้ก็ต้องดูกันครับมันการขับก็ต้องเปลี่ยนไปหมดนะ
ครับ
นี่หมายเลข85จากซีรูปนี่ฮะเจ้าเขมนะพี่น้องชาวทุ่งสงนะเชียร์เขานะครับพี่น้องชาวใต้นะครับเชียร์เขาเลย
เมื่อสภาพสนามมันเปลี่ยนแบบนี้การลีลาการขับขี่วิธีการขับขี่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเพราะฉะนั้นใครที่ปรับตัวได้ไวที่สุดคนนั้นได้เปรียบครับ
ผมได้ข่าวมาว่าเขมอ่ะเขาถนัดลายเปียก
โอ้โห
จริงๆเนี่ยเจ้าเขมนะเขา
ครับ
เหมือนเขาขับฝนนะเขาขับดี
คนขับฝนได้เร็วนี่ เรียกว่าได้เปรียบนะครับผม
เดี๋ยวเราแล้วครับนะมาดูกันปล่อยตัวกันดีกว่าฮะ
เอาละครับไฟดับไปเรียบร้อยครับการแข่งขันในรุ่นของ F1 LF 1.5 เริ่มต้นขึ้นมาแล้วเปิดเกมมาได้สวยครับสำหรับเปปเปอร์ครับดีขึ้นมาเป็นอันดับที่1จับปั๊บขึ้นมาเป็นอันดับที่2ครับมีธนันทรเมงอ้นขึ้นมาเป็นอันดับที่3คู่หูคู่ฮาของ CN Roof ตอนนี้อันดับที่4แต่อันดับที่5เหมือนจะมีรถมาขั้นกลางคันหนึ่งหรือเปล่าอธิชัยชนะโค้ด
เฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวก่อนให้ไปก่อนเห็นไหมอาทิชัยพอปล่อยเขมไปแล้วเขมมันถนัดฝนให้เขมไปก่อนนะครับ นั่นแหละครับเอาละครับนี่ครับมาครับนี่หมายเลข22ครับขึ้นมาครับพรชัยนะครับ ไล่เรียงกันมาครับ นั่นบางอูดก็อยู่ในกลุ่มนั้นแหละครับเดี๋ยวก่อนครับค่อยๆไปครับอ่ะนี่อันดับ1ครับหมายเลข11ครับเปปเปอร์ตามด้วย87เจ้าปั๊บนะครับหมายเลข24ครับธนันทรเพ็งอ้นนะแล้วก็เขมตามมาแล้วนี่ก็หมายเลข9ก็นกฮะ
ครับ
อธิชัยชนะคดจากซีเอ็นรูป
เกาะกลุ่มกันมาเลยครับตอนนี้ยังเพิ่งในรอบแรกอยู่
นะ
ทำการเหลือทำการแข่งขันกันทั้งหมด8รอบสนามครับในรุ่นของโซโยครับ F1S F1.5
ใช่
ลง100R มาตอนนี้ยังเกาะกลุ่มแล้วด้านหลังครับแก๊ปฟูดมุดมาแล้วครับ
บอกแล้วไง แกพูดมาพา M&M มาด้วยนะนั่นแหละฮะมาแล้วครับ โอ้ไล่กันมาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ครับฝนก็เริ่มหนาเม็ดด้วยครับฝนเริ่มหนาเม็ดครับดูจากใบปัดน้ำฝนนะแล้วละอองครับโอ้โหเอาแล้วครับ
โอ้โห ตอนนี้ครับเรื่องฝนเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าฝ้าครับ
โอ้โห
ฝ้าขึ้นนี่น้ำตาตกเลยนะฮะ
นั่นแหละฮะ
มันจะมองอะไรไม่เห็นเลยครับ
นี่ฮะคุณนกครับต้องย่องฮะถึงก็ย่องกันเลยครับเปปเปอร์บอกไปแล้วผมไม่สนใจแล้วผมระดับหนึ่งผมไปก่อนแล้ว
ผมหนีแล้ว
ควันที่มันหลังๆเนี่ยไอ้พวกสเปรย์น้ำเนี่ยมันยิ่งดีดเข้ามาบังหน้าเราอีกนะ
ใช่
ใช่ไหม
นะครับ
เนี่ยดูดิดูสเปรย์ที่มันพุ่งมาถ้าเป็นอยู่กลุ่มๆเนี่ยนะ
ครับเนี่ยนะฮะได้อยู่กันแบบนี้ครับตอนนี้ครับ
เนี่ย
CN รู้มา
เอาแล้วครับเอาครับต้าครับ145ครับจะขึ้นคุณนกครับอธิชัยชนะคตโดนแซงไปครับนี่ครับต้าบอกวัยรุ่นบางเสาธงขับคันไหนก็ได้
โอ้ โอ้โหตอนนี้อนันต์ทรตั้งเนี่ยนาชัยมุดขึ้นมาเป็นอันดับที่5แล้วครับ
เอา แล้วครับไปแล้วครับพา M&M มาด้วยครับ M&M ก็ตามมาครับหมายเลข92ครับ ตอนนี้ครับจิรพัฒน์จิรปันนีตโอ้โห
ขยับมุดขึ้นมาได้ดีเลยทีเดียวครับตอนนี้สำหรับอันดับที่1นี่ค่อนข้างจะไปห่างเลยเดียวนะครับศิราเมธ
ไปแล้ว ไม่รอแล้ว เอามาแล้วครับต้าไล่แซงเขมไปแล้วครับโอ้โหรีบครับ TTR Shop ครับ
นี่ตอนนี้เท่ากับต้าขึ้นมาเป็นอันดับที่4แล้วนะ
เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนไปหาพี่ปั๊บหน่อยนะฮะไปหาธนันทรเพ็งอ้นหน่อย
ครับ
นะฮะแล้วก็ไปหานู่นเลยครับเพื่อนรักครับเปปเปอ
เปปเปอร์
ร์รอเราด้วยเลย
โอ้โหถ้าต้าขึ้นถึงท้ายเปปเปอร์เมื่อไหร่นี่สนุกนะ
โอ้โหนี่ฮะพี่น้องชาวทุ่งสงครับพี่น้องชาวทุ่งสงต้องเชียร์เขาครับเขมครับเขมครับหมายเลข85ครับนี่ครับเขมโดนไปโอ้โหโดนใน S1 เลยครับโดนใน S1 เลยครับเขม้
โอ ยโดนอย่างงี้
โอ้โหเขมมันฝนตกอ่ะพี่ นี่หมายเลข92ครับแซงไล่แซงขึ้นมาแล้วครับจิรพัฒน์ครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อย่างที่บอกไว้ครับใครปรับตัวได้ไวคนนั้นได้เปรียบครับ จังหวะการเข้าแบบนี้นี่รถหมายเลข85ครับเซียนรูฟ
โอ้โหนี่ฮะที่ปัดน้ำฝนต้องเข้าแล้วนะฮะสปอนเซอร์นะฮะมาฮะเรายังว่างอยู่นะครับใครที่สนใจครับที่ปัดน้ำฝนมาได้ครับ
ครับ ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนี่ครับผู้นำครับ
ครับ
ศิลเมธทั้งสุธีและนนทกูลครับเปปเปอร์
ครับ เปปเปอร์นั่นเองครับมาแล้วครับเปปเปอร์บอกไปสบายๆครับนี่เบรกหน่อยรอหน่อยเฮ้ยต้ามายังไง
โอ้ยตาตอนนี้มาที่3แล้วครับ
<laughs> ต้าไล่เก็บหน้าดูเลยครับ
เก็บจากที่สุดท้ายขึ้นมาเป็นอันดับที่3แล้วฮะ
ต้าไล่เก็บหน้าดูครับนี่ครับเจ้าปั๊บครับ เจ้าปั๊บนะฮะปั๊บสควอนะครับนี่เห็นไหมฮะลามินทาเทอร์โบนะครับนี่
อันดับที่ 2อยู่ในขณะนี้ครับ
นะการลาด88นะฮะนั่นนะฮะโอ้โหลูกพี่มาเลยครับ เกณฑ์ต้องเชียร์เยอะๆนะเกณฑ์
เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมรถเขียวๆมาข้างหลังแล้วครับ
นะฮะ ปั๊บหนีได้ลูกปั๊บหนีไป
ปั๊บหนีไป
ปั๊บหนีไป ปั๊บบอกปั๊บไปแล้วปั๊บจะเจอต้าแล้ว ปั๊บบอกไปก่อนแล้วโอ้อุตส่าห์มาครับตอนแรกมันมาแล้วพูดถึงครับต้าครั้บ
โอ ย
ต้าครับ
ตาลูดลงมาเลยครับ
ต้าระวังอาหารหก ขับแบบนี้โอ้โหแก๊ปพอคุณ
แก๊ปมาแล้ว
ขับแบบนี้นี่โอ้โหแกงหกระวังด้วยเฮ้ย
โอ
เดี๋ยวพะโล้หกอีก
้
หมายเลข92ครับก็มาอีกคนครับ M&M ครับ M&M มา2คันแล้วครับไล่แซงกันมาครับตอนนี้ครับนี่ครับ นั่นหมายเลข22ลงมาอ๋อ
เอาพรชัยยังวิเศษสุขครับลงบอกกวดครับ
ครับ ไม่เอาแล้วครับบอกไปแล้วครับผลเนี่ยไม่เอาดีกว่าครับ ไม่
92ครับจิรพัฒน์จิรปณีครับอันดับที่5
ครับ ครับแซงธนันทรเพนอ้นมาเอาแล้วครับมาดูกลุ่มนี้ครับกรกฎยามโสภานำมาตามมาด้วยหมายเลข96ครับหมายเลข96สัญญาวงพาณิชย์ครับจากแว็กซี่ฮะทีมพี่ตีดูบักนั่นเองครับดูแลโดยพี่ตีดูบักนะครับและตามมาด้วยนวิทยาศรีนะครับและต่อมาด้วยโอภาสคงทนครับ
นวินยาศรีนี่อันนี้อันดับที่7 8 9 และ10นะครับ
โอ้โหนี่ก็มันครับบอกเลยครับกลุ่มนี้ก็สนุกครับเพราะกลุ่มหน้าเขายืดไปแล้วนั่นแหละครับมาแล้วครับนี่ครับสัญญาวงพาณิชย์ครับหมายเลข96ครับนำมาครับนวินยาศรีบอกเฮ้ยผมไปด้วยครับเฮ้ยแว็กซี่ลื่นกว่าครับแว็กซี่ลื่นกว่าครับแว็กซี่จะไปไล่กดดันอาทิชัยชนะคตครับแล้วบังอูดครับบังอูดอยู่ข้างหน้าครับบังอูดบอกเฮ้ยทำไมมาเร็วจัง บางอู๊ดบอกโอ้โหผมต้องเกาะไรนอกดิพี่ต้องเกาะไรนอก
โอ้ โหแล้วสัญญาวงพานี่เกาะในเลยครับนี่เกาะ
ไม่สนนะไม่สนนะจะเกาะได้นะทำไมอ่ะ
ในก็ได้เปรียบก็ขึ้นเลยครับ
มั่นใจในช่วงล่างและยางครับมั่นใจครับนี่มาแล้วครับสัญญา วงพาณิชย์ครับไล่เก็บขึ้นมาเรื่อยๆครับและแล้วครับแก๊ปก็มาทันครับ
ครับ โอ
โอ้้ยแก๊ปแซงเห็นครับจะ
ย ปั๊บสควอตโดนแก๊ปไปเรียบร้อยครับ
ป้าบอกไปเถอะ
ไปเถอะตามสบาย
ขับอย่างนี้
ขับ มาขนาดนี้ไปเถอะ
ระวังแกงหกนะ ปั๊บบอกเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูฮะ
ลูกค้าสั่งข้าวมันไก่ตอนนี้กลายเป็นข้าวคลุกไก่แล้วครับ
ครับมันกิ้งไปกิ้งมาฮะโยนอยู่ข้างหลังฮะเนี่ยวัยรุ่นไงวัยรุ่นส่งข้าว
โอ้โหแล้วดู
อันไงนั่นไงวัยรุ่นเกาะลายนอกมาหมดเลย
ช้อนนอกครับช้อนนอกหนีน้ำฮะ
โอ้โห หนีน้ำนะ นี่ครับอธิชัยชนะคตครับนี่ครับซีนรูฟครับ
เซียนรู
นี่ครับเอาบังอูดครับบังอูดก็เอาเขาด้วยเว้ยเฮ้ยบังอูดก็เอาเว้ยเฮ้ยหมายเลข8ครับบังอูดครับบังอูดขอนิดนึงฮะขอมีช็อตให้ผมหน่อยฮะพี่น้องชาวเสรีไทยครับเอาเข็ม
เฮ้ยเขา เอา ม้วนครับ
เจ้าเข็มครับอุตส่าห์ชมว่าขับฝนดีฮะ
โอ้โหเข็มม้วนไปทีนี่หัวใจร่วงไปอยู่ตะตุ่มเลยครับ
โอ้พี่น้อง เจ้าตุ้งส่งครับเชียร์เขาหน่อยครับเข็มครับโอ้
ดูจังหวะภาพช้านี่ครับเจ้าเข็มม้วนยังไง S2 คือ
นี่ต้องขับอย่างนี้
ดันปั๊บ under สวนพวงมาลัยกลับแล้วตะกูโอ้แล้วเพื่อนนะ
นี่ เอ้ยเอ้ย โอ้ยใจหายครับ
โอ้เพื่อนมาข้างหลังดีนะเบรกแล้วหลบทันนะ
กิตินันโตบัวร้องไว้อุทานอยู่ในรถนะโอ
โอ้โห้
นี่ครับกิตินันโตบัวหนีออกมาได้ครับมานี่ครับทีมโรงงานออเดอร์ครับทีมโรงงานครับ
อ๋อคือเขาก็เป็นอะไรเป็นแผนคือตอนแรกเนี่ยเขานำไปไกลไงก็อยากให้กลับมาอยู่ด้วยกัน2 คัน
เป็นแผนครับ ถูกต้องครับ วิ่งด้วยกันครับ
หมุนโชว์เลยดีกว่า
พี่นกครับพี่นกกับน้องเข็มครับวิ่งด้วยกันครับดูครับเฮ้ยเข็มทำไมเองมาอยู่ตรงนี้แล้ววะ พี่นกงงฮะ
ผมก็ไม่รู้กันพี่ผมรู้ตัวอยู่ดีๆผมก็กลิ้งมาอยู่ตรงเนี้ย
เอานะครับไปครับไปต่อไปครับนี่อันดับอะไรเนี่ยกิตินันโตบัวอยู่ในอันดับที่6 overall นะครับตามด้วยอธิชัยชนะคตครับนี่ฮะแล้วก็
กลุ่มนี้กลุ่ม6 7 8 9ครับ
สนุกครับยังพากันมาอันนี้อันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่งครับกลับมานี่ฮะ PTT Lubricant คันนี้ครับ
ตราบใดที่เปปเปอร์ยังไม่เห็นรถหัวเขียวๆในกระจกมองหลังเขายังสบายใจอยู่
<laughs> หัวเขียวๆเลยนะ
แต่ถ้าเห็นรถแก๊ปมาด้านหลังเมื่อไหร่นี่เริ่มเหนื่อยครับ
เห็นเพื่อนมาไงเหงาไง
นี่นะฮะมาแล้ว
มาแล้ ว
อยู่ไหนไหนอยู่ไหนเปปเปอร์อยู่ไหน
ต้านี่ขับได้ทุกอย่างจริงๆนะบนโลกนี้เลยนะแกขับเกวียนก็คงเร็วอ่ะ
เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ลองขับคือกระบะ
นั่นไงเดี๋ยวมาแน่ นี่ครับหมายเลข87ครับลภัสกรครับเจ้าปั๊บครับเหมือนห้อยๆลงครับหมายเลข92เข้ามากดดันมากขึ้นครับกับจิรพัฒน์จิรปานีจาก M&A ภูเก็ตคาร์ดครับ
น่าจะ save ตัวเองหรือเปล่าครับปั๊บเพราะว่าปั๊บเองนี่อยู่ในที่3ของ F1S นะครับในขณะที่จิรพัฒน์นี่ที่1ใน F1.5 MT ครับ
อ๋อเขาคนละรุ่นกัน
จริงๆถามว่าปล่อยได้ไหมก็ปล่อยได้เหมือนกันครับแต่ว่า
ไม่เอาไม่หนุก
ไม่หนุกอะความมันนะท่านผู้ชม
คุณจะมาแซงผมง่ายๆได้ไง
โอ้นี่ฮะอ้อมนอกครับ
มัน ปั๊บใช้ลายนอกครับเอามาดูนี่โอ้โหทีมโรงงานครับออเดอร์ทีมโรงงานครับมารับหน้าฝนเลยครับหลังคาไม่รั่วแน่นอนครับเมื่อมีซีลูปครับโอ้โห
โอ้แล้วจังหวะตรงนี้ลงไปแล้วด้านหลัง
เอ้
มาครับด้านหลังมาอีกหนึ่งคันนะสัญญาวงพาณิชย์
ย มาครับอันนั้นก็ใช้ความลื่นของแว็กซี่ครับทำให้เม็ดฝนไม่เกาะตัวรถนะฮะแหมเป็นไงฮะพี่ตีก็ขัดหน้าดูเลยครับพี่ตีดูบักอะ
ครับผม ตอนนี้ติดกับรถหมายเลข35กินนันโตบัวก็สัญญาที่หาช่องเหมือนกันนะซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีไม่ได้สักทีครับ
เพื่อนๆในไลฟ์บอกว่าต้ากะเพรากระจายหมดแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้ตอนนี้ไม่เหลือแต่กล่องแล้วครับ เหลือแต่กล่องแล้ว
โอ้ก็วิ่งขนาดนั้นอ่ะอ้าวปั๊บปล่อยแล้วอ่ะ
ปั๊บปล่อยครับปั๊บปล่อยครับปั๊บปล่อย
ไป M&M มาแล้วครับนี่ M&M หมอเสงนี่ฮะเห็นไหม PTT ข้างหน้านี่ครับขึ้นมาแล้วครับปั๊บก็ไปครับปั๊บบอกไม่เป็นไรครับ
ครับ
วิ่งเอาใจพี่เกณฑ์แปดกะลา88นิดนึงนะฮะพี่เกณฑ์บอกเฮ้ยปั๊บวิ่งรถให้จบนะเว้ย
แต่ซอย CN รูป2คันยังต้องหาวิธีเอาให้ได้ครับตรงนี้เจ้าต้องขยับขึ้นไปอันดับไปได้แซง35จะเอาตำแหน่งที่6ครับ
เอาครับมาครับเหลืออีก2รอบครับเพื่อนๆครับเหลืออีก 2รอบแล้วความมันในรุ่นหน้าครับอย่าไปไหนนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะโตโยแชปเลอร์อีซูซูวันแม็กเลส 3.0 มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
3.0 มาแล้วต่อจากรุ่นนี้นะจ๊ะที่ถามกันอยู่นะครับ โอ้โหนี่ฮะคุณนกครับอธิชัยชนะคตครับทีมโรงงานครับนำมาครับแล้วมีน้องเขมตามมาครับพี่น้องชาวทุ่งสงครับ
เกมนี่หลังเมื่อสักครู่นี้หลังจากม้วน
นี่
S2 ไปตอนนี้เหมือนจะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่ม
ครับ
save ตัวเองแล้ว
ครับ save พี่
นะครับ
save ลูกพี่ด้วย
save ตัวเองด้วย save คนอื่นด้วยครับ
ดูครับมาแล้วครับความหวังหมู่บ้านครับนายอู๊ดครับเบอร์8ครับเอาละครับกรกฎยามโสภาครับกรกฎยามโสภาเร่งเอาใจมะหน่อยแล้วมะส่งใจเชียร์หน่อยแล้วโอ้ยแสงไหม
ถึงไหม ได้ไหมโอ้ตีคู่ยังไม่ขาดครับยังไม่ขาดตรงนี้ใครลึกกว่ายังได้เปรียบแต่ข้างหน้ามันลื่นครับ
ลื่นนะดิ ยก
โอ้โห ต้องยอม
โอ้โห78ก็ตามมาโอภาสคงทนเอ้านี่กลับมาสู่อันดับหนึ่งอะ
กำลังจะเตรียมรับป้ายลาสแลบครับสำหรับในส่วนของศิลาเมธ
ไหนอะ อย่า เปปเปอร์วิ่งสบายเลยลูกสนามนี้นะวิ่งสบายเลยครับแหมเจอฝนก็ยังไปได้นะครับ นี่ครับ PTT ดูบิแคนครับสิงห์นะครับโอ้ แล้วก็อิชตันนะฮะ
ครับ
มาแล้วครับกะเพรากระจายฮะมาแล้วดูนะฮะรีดน้ำไปด้วยฮะ เป็นไงครับมาแล้วครับนี่ครับ FC ฮะมาแล้วครับทุกคนครับรีบไปส่งครับต้าฮะเจ้าต้าครับ
ต้า ผมว่าต้ากำลังสงสัยนะว่าเอ๊ะข้างหน้าก็หายข้างหลังก็หายเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ฮะ ผมบอกเลยนั่นนะครับต้ามันทุกโค้งฮะบอก <laughs> ต้าบอกผมไปแล้วครับนี่ในกลุ่มหลังครับเอาโอภาคงทนครับโอภาคงทนครับขอไปแจ้งกับเขาหน่อยครับหมายเลข78ครับโอภาคงทนครับอยู่อันดับ2 12ครับในนี้กลุ่มหลังครับมาครับทีมออเดอร์โรงงานครับมาเจอทีมออเดอร์โรงงานบังครับเอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเอาครับเบียดแบงมาครับเบียดมาแล้วครับโอ้โหบังอูดบังอูด บังอูดบังอูดตามมาบังอูด
บัง
โอ้บังจริงอะ
โอ้โหบังจริงครับบังเต็มลำเลยครับ ไปไม่ได้ไม่มีช่องจะให้ขึ้นเลยตอนนี้
เอา
แล้วยังไงยาเอ้ย
ไอ โอ้ยเกือบไปฮะโอ้หมายเลข 96
เกือบไปหอมแก้มเข็มแล้วครับตอนนี้เมื่อสักครู่นี้นี่
เข็มเอาก้นมาบังอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไม่เรียบร้อยครับตอนนี้น่าจะมี
ไม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับสัญญาพงษ์มณิชครับสัญญาพงษ์มณิชครับอันนี้ครับหมายเลข9คืออธิชัยชนะคตครับผู้นำในกลุ่มนี้นะครับ อันดับที่7เอามาแล้ว final ใช่ไหมเรียบร้อยแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วก็ตอนนี้เตรียมตัวรับธงตามหมากรุกครับ
เตรียมรับองค์แล้วนี่โบกมือมาแล้วครับ เย้
เรียบร้อย
ศิลเวชครับเปปเปอร์ครับ
วันนี้เปปเปอร์
เป็นวันของเปปเปอร์ฮะ
ครับผมนิ่งจริงครับ
นะยินดีด้วยกับทีมงานของเปปเปอร์ทุกคนนะครับและคุณพ่อด้วยนะครับยินดีด้วยนะฮะ น้องพัฒนาได้เก่งมากครับ
แล้วเจอฝนขนาดนี้ด้วยนะแล้วไปแบบนิ่งจริงครับยอมรับและนี่ครับ
ครับ มาแล้วครับ <laughs> มาแล้ว
นี่คนนี้ไล่จากที่สุดท้ายนะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่2ครับ
ครับ และแล้วครับกะเพราทุกอย่างก็รวมมาในกล่องเดียวครับโอ
อ้าวเดี๋ยวพอเข้าพิลทีมงานเช็คอาหารด้วยนะครับว่ายังอยู่ครบหรือเปล่านะครับ
้ ครับอันดับที่2ครับอนันทรตั้งเนียนชาติใจครับรีบไปส่งข้าวครับ
จากบุฟเฟ่ต์มันจะกลายเป็นแกงโฮะตอนนี้แหละครับ
นั่นแหละครับอ้าวนี่ครับอันดับที่3ครับหมายเลข92กำลังเข้ามานะครับตรงนี้ครับ M&M นั่นเองนะครับ
อันดับที่3ครับจิรพัฒน์จิรประณีครับเข้าทางตรงมา
จะเป็นที่1ของรุ่นแกนะ นี่ครับมาแล้วครับ M&M ภูเก็ตครับ
เรียบร้อย
ต้องอย่างงี้ สุดยอดน้อง
อันดับที่4มาแล้วครับสำหรับปั๊บสควอตครับละพัฒกรวงศิริครับ
โอ้โหสุดยอดครับปั๊บ
และอันดับที่5มาแล้วเหมือนกันครับสำหรับหมายเลข24ขึ้นทางตรงมาครับ Honda CRC หรือ CRZ ครับ
นี่
ธนันทรเพลงอ้นครับ
ยินดีกับ M&M ด้วยนะครับโอ้โหเปิดไฟเลยครับพี่เปิดไฟพี่ไงผมสุดยอดเปล่า
ครับ
มาดูข้างหลังดีกว่าครับกลุ่มก้อนนี้ฮะทีมโรงงานโผล่มาแล้วครับนี่ทีมโรงงาน
โอ้โห เฮ้ย
ไว้เฮ้ย
เล่นอะไรกันในกลุ่มนี้เฮ้ย
เอาไว้อูดขึ้นไว้อูดขึ้นอูดขึ้นทีมโรงงานยอมไหมอูดขึ้นทีมโรงงานทีมกันกี่หัวโอ้
บังอูดมา เอ้ ย
ย อะไรเนี่ยโอ
โอ้้ยแล
กรกฎยามโสภา
้วดอกนี้กรกฎยามโสภาเข้าเส้นก่อนนะครับ
ใช่เหรอ
เข้าเส้นก่อนฮะ
ใช่เหรอผมดูจากปากกี้ที่ภาพนะครับเหมือนกับเจ้าเข็มมันขี่อยู่นะครับบอกเลยฮะ
เรียบร้อยครับ
ดูแล้วเข็มขี่อยู่นิดๆนะฮะ
อ๋อนิดเดียวครับตรงนี้
นั่นไงผมดูแล้ว
0.342 กับ 0.350 0.0 0.08
เห็นว่า 02 ห่างกันแค่นั้นอะ
โอ้โห
โอ้โหตายแล้วอูด
นิดเดียวจริงครับ
หนุกอะ
อ่ะมาดูครับตรงนี้ครับสรุป5อันดับแรกครับโออครับศิลเมธอันดับที่1อนันทรอันดับที่2จิรพัฒน์อันดับที่3ละพัฒกรอันดับที่4ธนันทรเพลงอ้นอันดับที่5ครับในรุ่นของโตโยครับ F1S และ F1.5 รุ่นนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทยครับ อย่างที่บอกครับการแข่งขันรุ่นนี้มันนะครับจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมไฮไลท์การแข่งขันในรุ่นนี้พักชมหนึ่งน่าสนใจและเดี๋ยวกลับมารุ่นหน้าเตรียมตัวให้ดีความมันรูปแบบของกระบะ 3.0 ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ